สวัสดีค่ะเอิญนะคะจากช่อง Little Duck ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาหยิบยกวรรณคดีเรื่องมหาเวสสันดรชาดกนะคะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะซึ่งมหาเวสสันดรชาดกนะคะก็แต่งโดยเจ้าพระยาพระคลังหนค่ะโดยเนื้อเรื่องนะคะก็ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะเนื้อเรื่องย่อของมหาเวสสันดรชาดกนะคะก็จะเล่าถึงนางมัทรีค่ะที่เข้าป่านะคะไป เก็บผลไม้หาของป่าให้กับ พระกุมารทั้งสองแล้วก็พระเวสสันดรค่ะในขณะที่นางเนี่ยเข้าป่าไปเก็บผลไม้นะคะนางก็รู้สึกหวั่นหวาดแบบว่าใจไม่ค่อยดีคิดถึงลูกเป็นห่วงลูกนะคะแล้วก็ประกอบกับนางเนี่ยนางเองก็มีลางสังหรณ์ต่างๆนะคะก็เลยทำให้นางเนี่ยรีบเก็บผลไม้แล้วก็รีบไปหาลูกที่อาสมในขณะนั้นเองนะคะพระอินทร์ก็เลยดำริขึ้นมาว่าถ้าสมมติว่าปล่อยให้นางมัทรีไปตอนนี้นะคะก็จะทำให้รบกวนพระเวสสันดรพระเวสสันดรเนี่ยก็กำลังบำเพ็ญอยู่นะคะก็เลยสั่งให้เทพพยดาทั้ง3องค์นะคะแปลงกายเป็นสัตว์ร้าย3ตัวนะคะ ก็คือพญาราชสีห์พญาเสือเหลืองแล้วก็พญาเสือโคร่งมาขัดขวางนางมัทรีเอาไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้ไปรบกวนพระเวสสันดร ซึ่งนางมัทรีเนี่ยก็เลยอ้อนวอนสัตว์ร้ายทั้ง3ตัวนะคะให้เปิดทางให้กับนางเนี่ยไปที่อาสมจนสัตว์ร้ายทั้ง3ตัวนะคะใจอ่อนแล้วก็เปิดทางให้นางมัทรีนางมัทรีก็เลยกลับไปที่อาสมเมื่อนางมาถึงอาสมนะคะก็ร้องเรียกหาลูกนะคะหาพระกุมารทั้งสองแต่ก็ไร้เสียงตอบรับพระนางมัทรีก็เลยไปถามหาลูกกับพระเวสสันดรนะคะก็ถามประมาณว่า ลูกไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะ พระเวสสันดรก็เลยนิ่งแล้วก็เงียบไป แล้วก็ตรัสบริภาษแก่นางมัทรีนะคะก็คือ ต่อว่าเมื่อนางมัทรีเนี่ยโดนตัดบริภาษแล้วนะคะก็ เกิดความเจ็บ นะคะเกิดความเจ็บใจ จนลืมความโศกเศร้าพระนางก็เลย ตอบกลับไปว่า พระนางเนี่ย จงรักภักดีต่อพระเวสสันดรอย่างมั่นคงนะคะพระเวสสันดรเนี่ยทรงทำเฉยเมยพระนางก็เลยออกไปตามหาลูกนะคะจนทั่วป่า แต่ก็หายังไงก็หาไม่เจอพระนางเนี่ยก็เลยกลับมายังอาสมเหมือนเดิมด้วยความเหนื่อยล้านะคะก็เลยทำให้นางมัทรีเนี่ยหมดสติไปพระเวสสันดรเนี่ยก็เลยแก้ไขให้นางมัทรีเนี่ยฟื้นขึ้นมา พอนางมัทรีฟื้นขึ้นมาใช่ไหมคะ พระเวสสันดรก็เลยเล่าความจริงให้กับนางมัทรีรู้นะคะว่าพระเวสสันดรเนี่ยได้บริจาคลูกทั้งสองให้กับชูชกไปแล้วฝ่ายนางมัทรีนะคะผู้เป็นแม่รู้นะคะว่าลูกตัวเองเนี่ยยังไม่ตาย ลูกยังมีชีวิตอยู่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้อนุโมทนาในการถวายบุตรทาน ของพระเวสสันดรนะคะ พระอินทร์และเหล่าเทวดาทั้งหลายนะคะ ได้รับรู้ก็เลยร่วมกันอนุโมทนาบุญให้กับพระเวสสันดรในครั้งนี้นะซึ่งแนวคิดของเรื่องนี้นะคะก็คือ ความรักของแม่ที่มีต่อลูก เป็นความรักที่มีความเมตตากรุณาและห่วงใยลูก เป็นรักที่ประกอบไปด้วยความ เสียสละปรารถนาให้ลูกมีความสุข หวังให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงนะคะก็คือรักจากแม่เนี่ยเป็นรักที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ